มีชีวิตอยู่ด้วยกันตรงนี้กับพวกเรานั้นอยู่ในยุคเดียวกันนะอยู่ที่ไหนจะไกลแค่ไหนสังคมนั้นไม่มีความหมายพวกเรามารวมกันไม่ว่าเธอนั้นจะอยู่สุดดินแดนใดที่ไหนก็ตามแล้วจะเห็นว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้เพียงลำพัง
อุ๊ย ว่าจะมานี่ไอ้นี่ reaction เอ็ม วี อะไรนะซากุระแห่งความทรงจำเพราะว่าคือเห็นแบบเห็น feedback เราแบบแบบเห็น feedback แบนทุกบอกว่าดีแต่ว่าเรายังไม่ได้ดูก็เลยเนี่ยว่าจะมาดูด้วย
桜みんなで食べたกลีบดอกไม้ที่พลีงดงามยามบานความทรงจำเก่าๆที่แสนสำคัญจะเก็บเอาไว้ไม่บอกให้ก็ตามให้มันเป็นความลับของเราเท่านั้นฉันก็รู้ไม่ไป
โอ้ โห โห
ก็เธอ
พี่โพคือแบบ
คือเราชาติในตา
ไปตบมือ เอ อุ้ย story สุดๆ อุ้ยดีอะแบบดีดีมาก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  <laughs> ก็รู้สึกว่าก็เป็นอีกหนึ่ง mood ดีอะอย่างแบบว่าของพี่เชิงเนี่ยก็สัญญานะใช่ไหมก็เป็นอีกหนึ่ง mood อะไรเงี้ยก็เป็นซิงเกิลซิงเกิล Grad ของพี่เชอร์ก็เป็นอีกหนึ่ง mood อะไรเงี้ยก็เป็นเป็นความแบบสื่อถึง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ได้ได้ครบได้ครบมากๆในตัวพี่เชอร์อะไรเงี้ยที่แบบว่าเออแต่ละซิงเกิลอะไรอย่างเงี้ยส่วนนี้ก็รู้สึกว่าเป็น story ของพี่ลีนะเออก็แบบก็ก็แอบมีน้ำตาอยู่นิดนึงมีซึมๆนิดนึงเมื่อกี้ก็รู้สึกว่าก็เป็น story life ของพี่ลีนะเลยสุดๆอะแบบ เออ อืมเพื่อนน้องพันธุ์เหรอได้ยินสุดแล้วภูมิใจมากๆแบบว่าเห็นมาตั้งแต่ day one ของน้องใช่ไหมก็แบบเออน้องก็แบบมี potential จริงๆอะไรเงี้ยเนาะก็แบบมีความสามารถของน้องจริงๆอะไรเงี้ยอืมก็ดีใจก็แบบดีใจที่ก็จริงๆก็ดีใจทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยแบบทั้งพี่รินะทั้งน้องพันธุ์อะไรเงี้ยแบบเออดีใจมากๆที่แบบอ่ะน้องพันธุ์ได้เป็น center ในซิงเกิลแบบซิงเกิลสุดท้ายของพี่รินะอะไรเงี้ยเออแบบเรารู้สึกว่าพี่รินะคือถึงแม้ว่าพี่รินะจะย้ายไปอยู่แบบ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ใช่ไหมพี่รินะก็ไม่เคยลืม บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เลยสักครั้งอะเอออันนี้รู้สึกว่าดีใจมากๆที่แบบพี่รินะยังคงแบบคงมองแบบทาง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็ เอ้ยแล้วก็ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เป็นแบบส่วนหนึ่งในแบบชีวิตการทำงานไอดอลของเขาอะไรเงี้ยก็คือแบบรู้สึกว่าแม้กระทั่งแบบว่าตอนตอนพี่รินะแบบจะประกาศแก๊สอะไรเงี้ยหรือแบบอะไรก็ตามอะไรเงี้ยก็คือแบบคือหนูแบบมารู้ตอนที่แบบพี่รินามาบอกได้แล้วที่แบบเออมันแบบลึกซึ้งมากๆอะไรเงี้ยเอออย่างชุดเซมเงี้ยที่แบบพี่รินามีสามแถบเพราะว่ามีสีม่วงมาซึ่งเป็นสีของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ซึ่งแบบเอออันนี้คือแบบเป็นสิ่งที่เรารู้มาตั้งแต่ตอนเห็นแล้วแหละว่าแบบเออมีสามแถบเออเราก็ดีใจอะไรเงี้ยที่ที่มีพี่รินาแบบเป็นส่วนหนึ่งใน บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่แบบอันนี้หนูไม่แน่ใจว่าเคยเล่าให้ฟังหรือยังที่วันที่พี่รินาประกาศแกที่พี่รินาเลือกที่จะยืมชุดยูกาตะหนูอะคือจริงๆแล้วอะพี่รินาไปยืมยูกาตะที่นู่นก็ได้เพราะว่า photo set ของยูกาตะก็คือเช่ามาจากเชียงใหม่ตลอดอะไรเงี้ยเออแต่พี่รินาเลือกที่จะมายืมกับหนูอะไรเงี้ยซึ่งแบบตอนแรกเราก็แบบไม่ได้สงสัยขนาดไม่ได้สงสัยอะไรเลยด้วยซ้ำแต่ว่าพอมาเห็นปุ๊บแบบโอเคเราก็ให้ยืมปกติแล้วก็โอเคธนบัตรอะไรเงี้ยแต่แบบพอมาแบบเออพี่รินาก็มาแบบบอกว่าแบบทำไมถึงต้องเป็นซัจจังแล้วก็ทำไมถึงเลือกสีนี้และโอบิสีนี้อะไรเงี้ยซึ่งมันแบบเออเขาแบบ in detail สุดๆอะคือพี่นะ in detail มากอะเพราะว่าคือเหมือนแบบโอเคเราไม่แน่ใจว่าพี่นะจะใส่ใส่ชุดอะไรแล้วก็ส่งส่งรูปชุดไปตึ๊ดๆแล้วก็ส่งโอบิไปตึ๊ดๆแล้วก็แบบพี่นะก็จะมาเอาอันนี้กับโอบิสีนี้นะอะไรเงี้ยแล้วตอนแรกเราอะมองภาพไม่ออกเพราะมันเป็นสีที่ contrast กันคือสีชมพูตุ่นกับสีโอบิเป็นฟ้ามรกตเราก็แบบสงสัยว่าทำไมอะไรเงี้ยเออแต่พอใส่แล้วก็ประกาศแล้วก็แบบเออแล้วพี่ลีนาก็มาบอกว่าสีชุดอะก็คือสี เอ เค บี โฟร์ตี้เอท นะแล้วก็ โอ บี อะเป็นสี ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท แล้วก็ที่มายืมซัจจังเพราะว่าซัจจังเป็น member บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท คือแบบ ตอนนั้นที่พี่นะบอกคือแบบดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณพี่ลีนามากๆที่แบบให้หนูไปเป็นส่วนหนึ่งในการจบการศึกษาของเขาอะไรเงี้ยเออเออเป็น moment หนึ่งที่แบบเราแบบเออตื้นตันตอนตื้นตันตื้นตันมากแบบเออใช่คือเหมือนแบบพูดแบบว่าคือเหมือนแบบคือพี่ลีนา in detail สุดๆอะคือแบบแค่สี่ชุดกับแบบคนที่จะต้องยืมคือเหมือนเขามีความหมายกับกับทุกขั้นตอนที่เขาทำอะซึ่งมันแบบอ้าอะไรอย่างเงี้ยเออลึกซึ้งอะตอนพี่นะบอกไม่มีน้ำตาปิ่มหรอคือคือหนูอะแบบไปหนูอะบอกพี่นะว่าพี่นะทำไมจะใส่เป็นชุดแก๊สก็ไม่บอกอะไรเงี้ยจะได้หาแบบเออสีที่มันแบบเหมาะกับพี่ลีนะหรือแบบหาอันที่มันแบบเป็นสีที่แบบเข้ากับพี่ลีนะหน่อยพี่นะบอกว่าไม่ลีนะตั้งใจเป็นสีนี้เลยเพราะว่าสีชมพูเป็นสี เอ เค บี สีเขียวแบบ โอ บี เป็น ซี จี เอ็ม แล้วก็เออก็เป็นซัจจังที่เป็น บี เอ็น เค ไงก็เลยแบบ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่แบบโอ้คือเออแม้กระทั่งตอนจบที่วางไมค์อ่ะหนูไม่เห็นหนูไม่ได้เห็นการที่แบบมีคนวางไมค์อ่ะนานมากแหละเพราะว่าคนที่แบบวางไมค์แล้วหนูจำได้แล้วหนูร้องไห้หนักมากคือตอนพี่แคนที่แบบ stage grad แล้วก็จบปุ๊บพี่พี่แคนวางไมค์ซึ่งแบบตอนนั้นคือจำได้เลยว่าร้องไห้หนักมากเพราะว่าเราจำได้เลยว่าสิ่งหนึ่งที่เราโดนบอกเสมอคือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นห้ามวางไมค์บนเวทีอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นมันถือว่าเป็นอะไรที่แบบเออแบบการวางไมค์มันคือแบบการแบบการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบที่เราจำได้เลยคือพี่แคนอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบโอ้พอเจอพี่ลีนาวางไมค์เราก็แบบ โอ้ emotional นิดหน่อยอืมชุดมันเป็นชมพูชมพูเขียวใช่ปะก็คือเอาจริงๆเลยก็คือแบบอันนี้มันคือแบบเห็นเลยว่าแบบพี่ลีนาคือแบบรักทุกวงที่เขาอยู่จริงๆอะแบบอะอย่างชุดเซมอะไรเงี้ยเขาแบบเขาก็อินดีเทลไปอีกแบบที่มีแถบสีม่วงมาเพราะว่าแบบเป็นสมาชิก บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ด้วยอะไรเงี้ยซึ่งแบบ จริงช็อตวางไมค์คือแบบซึ้งมากๆคือเหมือนเรื่องเรื่องการแบบวางไมค์ไว้บนเวทีอ่ะเหมือนจะเป็นแบบตั้งแต่แรกๆที่เข้ามาจำไม่ได้ว่าใครเป็นคนบอกนะแต่ว่าจำได้ว่ามีคนบอกว่าแบบการวางไมค์ไว้บนเวทีมันคือการที่แบบเราจะแบบเลิกร้องเพลงแล้วหรือการที่เราจะเลิกเป็นศิลปินหรืออะไรประมาณเนี้ยจะแนวแนวนี้ที่แบบอันนี้คือเท่าที่จำได้อะไรเงี้ยแต่มันเป็นการเหมือนแบบเป็น feel การจากลามันเป็นความหมายที่จำได้แค่ว่าแบบเป็นความหมายที่เศร้าแต่จำจำไม่ได้ว่าความหมายแบบตรงๆแบบที่ที่คำพูดนะวันนั้นนะอันนั้นจำไม่ได้แล้วแต่จำได้ว่าการวางไมค์มันคือการแบบเป็น feel จากลาอะไรเงี้ยก็เลยแบบมันเลยเป็นอะไรที่แบบเรา emotional นิดหน่อยเวลาเวลาแบบมีคนแบบวางไมค์อะไรเงี้ยเออใช่
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.